สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ragnarok นั่นเอง ณ ตอนนี้ก็เปิด Open Beta บน store ไต้หวันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนเกมนี้เนี่ยก็จะเป็น Ragnarok อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มันเปิดทดสอบมาก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ Open Beta แต่ว่ายังมีแค่ภาษาจีนเท่านั้น แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมนี้มันมีหลายชื่อนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นชื่อเอ่อ Ragnarok New Start Ragnarok New Generation นะครับ จนมาอันนี้เป็น Ragnarok Next Generation นั่นเอง ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลย ตัวเกมก็แน่นอนว่าจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ แบบ Open World นั่นเองนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยฮะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกหลากหลายเซิร์ฟเวอร์เลยนะ ก็ลองเลือกดูเอาละกันนะครับ มากดเข้าไปครับ ตัวละครของผมนะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่เลเวลเก้านะครับ ลองเล่นไปนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับมาแล้ว ตามนี้เลยฮะ ยังเป็นโนวิดอยู่เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพนะครับผม อ่ะ กดเข้ามาดูครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เป็นตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงเนาะ อ่า ตามนี้เลยครับผม นี่ หน้าตาประมาณนี้ฮะ ก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ซึ่งมันจะมีทรงผมแบบฟรีๆอยู่ตรงนี้ฮะ ด้านบน แล้วก็อันที่ล็อกๆไว้เนี่ย ก็ตอนเข้าไปข้างในตัวเกมก็สามารถเปลี่ยนได้อีกทีนึง ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องใช้อะไรถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ อืม แต่ว่าผมมันก็จะออกแนวเท่ๆหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นทรงอื่นนะเนี่ย เห็นไหม ดูดิ อย่างเท่ ปิดตาด้วยอ่ะทุกคน เออ นี่ผมยาวอย่างนี้ด้วย นี่ โอ้โห สุดจัด สุดจัดนะฮะ นี่ครับ มีทรงเท่ๆนั่นเลยฮะ เออ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวผู้ชาย แล้วก็เปลี่ยนสีผมได้เนาะ อ่า สียังมีล็อกเลยอะ คิดดูดิ <laughs> อ่า โอเค มาดูตัวผู้หญิงบ้างครับผม นี่ มาแล้ว ชืบ อืม นี่ฮะ จึบจึบจึบ เห็นข่าวคราวของตัวเกมนี้ก็ประมาณว่าน่าจะมีในส่วนของไทยเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะมาแหละนะครับผม อืม ข่าวคราวว่าอย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะ ทรงผมนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ นี่ทรงนี้ก็น่ารักนะครับผม อ่า ผมเล่นตัวผู้หญิงไว้นะครับ อืม นะ โอเค มีหลายทรงเลยนะฮะ ก็ลองเข้ามาเลือกๆปรับๆดูก็แล้วกันนะครับ ก็เลือกเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นเองจบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมตัวนี้ นี่กำลังใส่หมวกตรงนี้เลย บอยแคป อ่ะ โอเค กดเข้าไปฮะ อืม ไปดูบรรยากาศกันครับผม ก็ถือว่าเป็น Ragnarok ที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมลองเล่นมานะเนี่ย ก็เอ่อไม่ค่อยแย่ง monster กันมากมายนักนะครับ อืม นี่ฮะ ตอนนี้เตรียมตัวเข้าไปตรงอันนี้แล้วครับผม อ่า ไปทำ quest นะ ก็ตัวเกมจะมี quest ตรงนี้ครับ ให้เรากดรับเนาะ มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัตินั่นเองนะครับ และทีนี้เนี่ย ในส่วนของกราฟิกนะครับ ก็กดเข้ามาตรงลูกศรตรงนี้เลยฮะ อ่า มันจะมีให้เราปรับอยู่ครับเนี่ยกดเข้ามาดูครับ อ่า กดเข้ามาตรงนี้ครับ อันกลางเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอานะฮะ ว่าเราจะปรับกราฟิกประมาณไหนนะครับ อันนี้คือแบบสวยที่สุดละนะครับ ผมก็เนี่ยเอาให้มันสุดๆไปเลย เอฟ พี เอส ก็ หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับผม อ่า โอเค ตามนั้นนะจ๊ะ เอาละครับ ทีนี้ก็กดรับ quest ไปเลยดีกว่าครับผม ไป เข้าไปเลยจ้า นี่ อ่า มาครับผม โอเค เรียบร้อย เข้ามาข้างในแล้วฮะ ไปตาม quest ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนอาชีพอีกนะ
有任何
เดี๋ยวผมกะว่าผมจะเล่น เอ่อ นักดาบนะครับ
各位初心者
จริงๆ เอ่อ Ragnarok เวอร์ชันนี้เล่นหลายรอบแล้วนะ เออ ในส่วนของช่วงทดสอบอ่ะ อืม แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ เพราะมันเปิดทดสอบมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกัน <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะจำไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะ ต่อไป ตอบต่อไปแล้วกัน อืม โอเค เรียบร้อยนะครับผม อืม
我从请站到我的面前来，
yeah ตามนั้นครับผม อ่าเลเวลสิบแล้วนะฮะ
我会将克里图拉学院历代冒险家的力量
ตัวเกมเนี่ยเอ่อเมนูจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูมันจะค่อยๆ ปลดล็อกเข้ามามันจะเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
凝聚在你身上，
อันนี้ก็จะเป็น
让你领略到每种冒险职业的奥秘。
อ่า สัตว์ขี่ของเรานะครับผมนี่ อ่าดูได้ ดูได้ นี่ครับ อืม หนู หนู อันนี้เป็นหนูนะ อ่า เปลี่ยนได้ด้วยครับ เปลี่ยนสีด้วยในนิดนึง นี่ใส่ของเข้าไปนะ เปลี่ยนสีตรงเบาะนั่งได้ด้วยฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดแฟชั่นนะครับ นี่ อ่า ดูได้ ดูได้ แฟชั่นต่างๆ ใส่เข้าไปฮะ หมวกเหมิกก็ว่ากันไป เฮ้ย อันนี้หมวกแมวน่ารักว่ะ อ่า แล้วก็อันอื่นๆนะครับ นี่ใส่เข้าไปเลย ดูดิ เฮ้ยยะ เท่เท่เท่ อ้อหนอ โอ้ อันนี้เท่นะผมว่าเท่นะ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้ คาบ อ่า คาบไป คาบไป มีปลาด้วย มีปลา อ่า มีของคาบนะฮะ อันนี้คาบ คาบทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอเค อันนี้ละกันนะครับ แล้วก็อันนี้ คือไม่ใช่ว่าเราจะแบบใส่แล้วใส่ได้เลยนะ แค่มาลองใส่ให้ดูเฉยๆนะครับ คร่าวๆนะ เออ เอ้ย ชุดนี้ โอ้โห โคตรเซ็กซี่เลย นี่ฮะ อยากได้จัง แล้วก็กระเป๋าครับ กระเป๋านี่ อ่า ประมาณนี้ อ่า เอ้ย มันต้องกระเป๋านี่ดิ นี่ แมวดุกดิก ว้าว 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 โคตรน่ารักเลยว่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นอันนี้ หางแมว นี่ฮะ โอ้โห ใส่เข้าไปแบบ ครบชุดมากเลย โอ้ แล้วก็ทรงผมตรงนี้ครับ ต้องมาเปลี่ยนในนี้นะ อืม แล้วก็นี้ฮะ ตาก็ยังเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ โอ้ ถ้าได้ชุดนี้มาใส่แบบโคตรเท่เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม <laughs> ต้องเล่นอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ โอเค มาแล้วครับ ถึงในช่วงของการเปลี่ยนอาชีพนั่นเอง นี่มาแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเล่นเป็นอาชีพไหน อันนี้ก็แน่นอนแหละนะครับ นักดาบนั่นเองนะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ อาโค อาโค ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็อันนี้ อ่า เป็น เอ่อ นักเวท นักเวท เออ อ่า อันนี้โจร แน่นอน อ่า ต่อมานักธนู เออ โอเค อ่า นักธนูก็เท่นะ อ่า สุดท้ายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พ่อค้าแม่ค้านั่นเอง นี่ ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ อ่า นักดาบนะครับ จัดไป ลุย กดเลย เลือกไว้ก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวมันก็จะมีให้เราแบบว่าไปทำ เอ่อ นู่นนี่นั่นอีกอะ อืม อันนี้ทดลองหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวกดออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวกดเข้ามาใหม่ ต้องทดสอบก่อนใช่ไหมตรงนี้ โอเค จัดไปครับผม นี่แน่ นี่แน่ สกง skill นี่แน่ นี่แน่ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ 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 โอ้โห โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ย นี่แน่ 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 โอ้ มัน มันมี skill แบบสองอันเลยเหรอเนี่ย อ่า โอเคครับ ลงมาอีกแล้วครับ จัดไป จัดการมันให้หมดนะฮะ คือเราสู้ได้อยู่แล้วล่ะนะครับ แค่มาทดสอบเฉยๆ นี่ โอเค สวยๆ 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 นี่แน่ โอเค สวย ใครที่ เอ่อ ยังไม่เบื่อ Ragnarok นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นกันได้นะ อ่า อันนี้จะเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะครับ ที่มันมีเปิดในไทยอยู่นะตอนนี้ เออ คนละเวอร์ชั่นกันเด้อ เอ้ย เรียบร้อยตายแล้วครับผม โอเค แจ่มครับแจ่ม นี่ประมาณนี้ ยังคงยืนยัน เอาตัวนี้ จัดไป ยืนยันครับผม นี่เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนยังวะ มองไม่ชัดเมื่อกี้นี้ ยังไม่เปลี่ยนนี่หว่า กดอันนี้ใช่ไหม อ่ะ กดเข้ามาครับ คุย คุย
去聆听导师的教诲吧，
โอเคเฮ้ย ไหนยังครับยัง
一定会为
ยังไม่เปลี่ยน
唯有专。
คุยก่อน คุยก่อน โอเค คุยกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ขึ้นไปข้างบน ชึบ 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ภาพเกมก็ผมว่ามัน มันก็สวยนะ เออ สวยในแบบฉบับของมันนะครับ
你总算来了，到我跟前。
มา จัดไป โอเค very good ข้าจะเปลี่ยนอาชีพให้กับเจ้าแล้ว นี่ มาแล้วครับ นักดาบ นี่ฮะ โอ้โห มีทุกอาชีพเลยว่ะ
那么
มาพร้อมกันเลยนี่
我们就开始吧。
เคารพ เคารพไม่ได้เคารพเรานะ เคารพไอ้หน้าหนวดเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ คนนี้
现在转职仪式
เอาละ เจ้าจงพร้อมที่จะเป็นนักดาบแล้ว
正式开始。
ว้าว สุดยอด
女神瓦尔基里，请注视站在我面前的年轻人，
จงทำให้ดีที่สุด เท่าที่เจ้าจะทำได้
他拥有不凡的资质，
ข้าหวังว่าเจ้าจะปกปักรักษาทุกๆคน
也拥有澄澈的内心，
ให้อยู่ในความสงบสุข
请赐予他祝福。
โอเค <laughs>
愿勇气常驻心间，
เอ้ยนานไปแล้ว
愿友谊与你相伴，
ไป
愿你的强大不仅在肉体，更在内心。愿你将这份力量使用在任何需要你的地方。
ลงไปร่วมชุมนุมเอ้ยไม่ใช่ อ่า โอเค และเจ้าจะเป็นนักดาบณบัดนี้ นี่ฮะ
也许未来的道路鲜花。
อืม
与荆棘争艳，眼泪与笑声交织，
หมุนกล้องมา โอ้โห
鲜血与荣耀辉映。
ยอด และกลายเป็นนักดาบแล้วครับผม นี่ อ่า หัวเขียว หัวเขียว
现在我宣布，你已经是一名合格的剑士了。
อ่า โอเค นี่ โอ้โห หน้าตาแบบ โอเคมากเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เป็นนักดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นี่นักดาบสาวนะครับ พร้อมที่จะออกไปลุยในโลกภายนอกกันแล้ว ไปฮะ จัดไปเลย โอเค ใส่ดาบเข้าไป อ่ะ มาคุยก่อนนะตอนนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการลงทะเบียนนะครับผม ลงทะเบียน อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเกรด อัปเดต <laughs> โอ้ย ลิ้นพันกันนะครับ เนี่ย เรามาอัพ status นะครับ ตรงนี้นะ กดเข้ามา แล้วมันก็จะมีให้เราอัพนะครับผม นี่ อันนี้เลยครับ กดอัพไปเลยเนี่ย มันจะมีให้เลือกเนาะ ว่าจะเอา เอ่อ Strength Agi Wit หรือว่ายังไง Strength A Strength Wit Dex นะครับ ก็เลือกเอานะฮะ มันจะมีหลายสายเลย ผมเอาเป็น เอ่อ Strength Agi Wit ละกันนะครับผม อืม หลักๆ หลักๆ อันนี้ อ่า แล้วมันก็จะอัพให้นะ เห็นไหม เออ แล้วก็กดไปเลยครับผม เรียบร้อยแค่นี้ อ่า
我从
โอเค เสร็จสิ้น เสร็จสมบูรณ์ และมีสมุดเปิดเข้ามาครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่นะครับผม อ่า สมุด skill นั่นเอง อ่า แล้วก็ทำการเลือกได้นะครับ ว่า ว่าเราเนี่ยจะอัพ skill แบบไหนเนี่ย มันจะมีให้เราอัพเลือกแบบง่ายๆเลยนะ เออ คือแบบมือใหม่ก็ไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะอ่ะ เราเลือกสายเราได้เลยว่าเราควรจะอัพอันไหนยังไงนะครับผม เพียงแต่ว่า เอ่อ เราอาจจะอ่านไม่ออกตรงนี้นะครับ ก็ใช้การแปลนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบเวลาไปเรา เราไป พี เค ไปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบโอเคนะสำหรับ skill นี้นะครับ ก็ลองเลือกดูเอานี้แล้วกัน อ่า โอเค ก็มันอัพให้เลยครับ อัตโนมัติเรียบร้อย ง่ายมากนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะ นะตอนนี้นะครับ โอเค very good จัดไป อ่ะ แล้วเราก็ออกไปข้างนอกครับ ไปจัดการทำ quest อื่นๆต่อ สู้กับ monster ต่างๆนะครับ ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะนะ เออ ผมรู้สึกชอบนะฮะ บรรยากาศแบบว่าคนไม่เยอะ ถ้าเปรียบเทียบตอนที่ Ragnarok แนวแบบเนี่ย mobile อย่างเงี้ยนะ เปิดใหม่ๆนะ
我从
โอ้โห คนโคตรเยอะนะครับ คนเข้ามาเยอะมากนะครับ
想了解更多伊米尔之心的故事，
ก็คิดว่าคนมันน้อยลงเพราะว่าคือ Ragnarok มันมีหลายเวอร์ชันแล้วไง
不妨去一趟图书馆。
เออ บางคนเขาก็เริ่มจะเอียนแล้วนะครับผม
图书馆理员伊森会帮助你的。
อืม บางคนก็ปักหลักเล่นแบบเวอร์ชันเดิมๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ระบบต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยมันก็แบบคล้ายๆกันทั้งนั้นแหละนะครับผม
你想了解的信息，
อืม มันแค่จะมีแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ
图书馆的书架上都有答案。
โอเค คุย quest อ่า จัดไปฮะ ปึ๊บ เอปิดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยาก ปึ๊บโอเค
学院集会马上就要开始了，快跟我来！
เสร็จสิ้นนะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถใช้ ไอ ดี ของ Facebook หรือว่า Google นะครับ ได้เลยนะ อืม ไม่ต้องไปพึ่งใช้ เอ่อ WeChat หรือ คิว คิว อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของสโตร์ไต้หวันนะฮะ อืม แล้วก็เล่นแบบลื่นๆ แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดอ่ะ เออโอเคออกมาแล้วครับจัดไป
大家都已经聚集在广场上了，我们也快过去吧。
มีอะไรให้เราอัพอีกไหมโอเคเข้ามาครับก็อัพได้ก็เลือกอันเดิมเนี่ยฮะแล้วก็จัดไปนะครับแล้วเลือกสายไหนแล้วก็เอานั้นแหละนะครับโอเค skip ข้าม ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เอาวิ่งขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเหรอ ตัวเกมปรับได้เนาะอันนี้มุมมองตรงนี้นะครับปรับเป็น สาม ดี หรือว่า สองจุดห้า ดี ก็ได้นะครับ อืม แล้วก็สามารถที่จะ มาทำการแบบเนี้ยถ่ายรูป นี่ฮะเห็นไหมถ่ายลงถ่ายรูปได้นะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะปรับเอานะครับเราจะทำอะไรหรือว่านั่งสมาธิไหมล่ะนี่ครับนั่งเลย อ่าประมาณนี้ เอออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบชวนเข้าตี้อะไรอย่างงี้นะครับสร้างตรงสร้างตี้ได้นะฮะ ไปไปเลยครับก็คร่าวๆแหละของตัวเกมจะประมาณนี้นะครับ
听说王国防卫军最近在伊斯鲁德岛的伪木板上张贴了国王令，
อืม เวอร์ชันนี้ผมกะว่าผมจะลองเล่นไป อีกสักพักหนึ่งนะครับสักพักใหญ่ๆ
正在招募广大冒险者加入他们的行列。
นะฮะลองดูว่ามันจะมีอะไรแบบ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้มันก็ Open Beta แล้วเนาะมันก็เล่นได้เรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระดาน quest เนาะนะครับมันก็จะมี quest หลากหลายให้เราทำนะครับเนี่ยมันอยู่ในกระดานนี้แหละนะครับผมนะตอนนี้ก็ quest ก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับทั้ง quest หลัก quest รองอะไรต่างๆนะครับผมเวลาที่เราไม่มีอะไรทำจาก quest ตรงนี้แล้วก็มารับ quest ตรง quest ป้ายได้นะครับผมกระดาน quest เมื่อกี้นั่นแหละนะครับอืมเอาละสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ไปโหลดมาเล่นกันซะนะฮะตัวเกมเปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ store ไทยภาษาไทยก็รอต่อไปคิดว่ามันน่าจะมานะได้ยินข่าวมาแบบนั้นนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะโอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับผม